สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero นะครับ วันนี้อยู่ผมตั้มในรายการ CRYPTO มือใหม่ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแชร์เครื่องมือตัวหนึ่งที่ผมเพิ่งไปเจอมา ใน YouTube ของฝรั่งนะครับ ที่เขารีวิวเอาไว้ ซึ่งเป็น ตัวที่ดีมากๆนะครับ ผมเห็นแล้วชอบเลยนะฮะ คือมันจะเป็นการ คือปัจจุบันเนี่ยก็มี บล็อกเชนอยู่หลายเครือข่ายถูกไหมครับทำให้เวลาที่เราอยากจะไปทดลองใช้หรือว่าอยากจะมองหา yield หรือผลตอบแทนเนี่ย มันก็ค่อนข้างลำบากนะครับ ตัวเนี้ย มันจะเรียกว่าฟิลเตอร์มาให้เรา สามารถเลือกได้ว่า บล็อกเชนเครือข่ายไหนมีโปรโตคอลอะไรบ้างนะครับแล้วก็ผลตอบแทนเป็นยังไงนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันจะสกรีนให้แล้วแบบสะดวกมาก เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับผมอยากจะพูดเรื่องหนึ่งก่อนนะฮะ ก็คือโลกของเราในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย มัน เรียกว่าหดหู่มากเนาะ ไม่ว่าจะเป็น สถานการณ์โควิด ในปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าแทบจะติดกันทุกวันนะครับ ตอนนี้คนใกล้ๆตัวรอบๆตัวผมก็ ติดกันไปหลายคนนะครับเป็นคนที่เรารู้จักนะครับ บางทีเราก็ไม่รู้เนาะว่าเหตุการณ์อะไรมันจะเกิดขึ้น อย่างเมื่อวานนะครับก็มีข่าวที่ดาราตกน้ำนะครับก็คือคุณแตงโมนะครับที่ ตอนนี้ก็คือเจอศพแล้วนะครับก็คือเสียชีวิตก็ต้อง ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับจริงคุณแตงโมเนี่ย จริงๆผมก็เติบโตมากับ ละครนะครับที่คุณแตงโมเล่นเหมือนกันนะครับเหมือนเป็นยุควัยรุ่นวัยเด็กของเรานะครับ ก็แอบ ตกใจเหมือนกันนะครับที่เห็นข่าว มันก็เลยทำให้ กลับมาคิดนะครับว่า ชีวิตคนเรานี่แม่งสั้นมากนะ เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนนะครับใช้เวลากับครอบครัวใช้เวลากับคนที่เรารักนะครับ จะได้ไม่เสียใจนะครับ ถ้ามันเกิดอะไรเกิดขึ้น เนาะอันนี้เรื่องเศร้าประมาณนี้นะครับทีนี้เรื่องดีในฝั่งของคริปโตกันบ้างนะครับ คือเราพูดกันเสมอว่าตลาดคริปโตเนี่ย หรือว่า Bitcoin นะครับ ที่เป็นเงินที่ไร้ตัวกลางเนี่ยมันจะเข้ามาช่วยในสถานการณ์อะไรได้บ้างนะครับ อย่างตอนนี้ใน การสู้รบกันนะครับ ระหว่าง รัสเซียกับยูเครน ก็มี Twitter Account หนึ่งนะครับชื่อเขานี่ผมอ่านไม่ออกนะครับแต่เขาใช้ ID ว่า you sleepwalker นะครับใน Twitter จะกดเข้าไปดูก็ได้นะครับซึ่งเขาเนี่ย ก็เป็นช่างภาพนะครับแล้วก็มีการขายรูปภาพของเขาที่ถ่ายเนี่ยในพวก OpenSea ใน LooksRare ครับ เขาออกมาจากยูเครนนะครับ แล้วก็ เขาพบว่าบัญชีธนาคารของเขาบัตรเครดิตเนี่ย ถูกอายัดไปแล้วนะครับ คือเขาใช้ไม่ได้เลย ที่เขาเหลืออยู่ก็คือมีคริปโต มีบิตคอยน์มี Ethereum นะครับ ใช้เป็นเงินนะครับ ใช้จ่าย เพื่อให้ตัวเองอยู่รอดได้ นี่มันเหมือนเป็น use case จริง ๆ นะครับ ที่มันเกิดขึ้นว่ากรณีเกิดเหตุการณ์แบบนี้คริปโตเคอเรนซีเนี่ยเข้ามาช่วยเข้ามาตอบโจทย์จริง ๆ นะครับ ส่วนสถานการณ์ของ 2 ประเทศก็ยังคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะออกมาท่าไหนนะครับ โอเค กลับมาที่แพลตฟอร์มที่ผมอยากจะพูดถึง สำหรับวันนี้นะครับ ก็คือ Coindix ตัวนี้ น่าสนใจมากนะครับ ตัวระบบเนี่ยมันเหมือนเป็นเครื่องมือที่ ไปดึงข้อมูลมาในแต่ละ chain ในแต่ละแพลตฟอร์มในแต่ละโปรโตคอลนะครับ คล้ายๆกับอย่าง DeFi Llama อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ความน่าสนใจของมันก็คือเราสามารถจะสกรีนแพลตฟอร์มนะครับ ลักษณะของเหรียญที่เราอยากจะ เอาไปใช้งานในเครือข่ายต่างๆ ได้นะครับ ที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือ stablecoin นะครับ เราจะเห็นว่าโลกของคริปโตเคอเรนซีตอนนี้มันก็จะมี บล็อกเชนเครือข่ายต่างๆเนาะเต็มไปหมดเลยเป็น 10 10 เลยนะครับ ทีนี้สมมุติเราอยากจะหาว่าแพลตฟอร์มไหนมันให้ผลตอบแทนที่โอเคนะครับ เราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ ก็ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ก็มากดที่ตรง stablecoin ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราสามารถ ไล่ดูได้เลยนะครับ ตาม chain ต่างๆได้เลย ว่า chain ไหนให้ยิวที่โอเคนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าผมเลือกที่ Ethereum ก่อน ก็จะเห็นว่าตัวนี้นะครับ เหรียญชื่อว่า SUSD นะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่เคยใช้นะครับ โปรโตคอลก็คือตัวนี้นะครับ Convex ของ Curve หรือเปล่า น่าจะของ Curve นะครับอันนี้ ให้ APY อยู่ที่ 64%มันช่วยสกรีนได้มากเลยครับ หรือถ้าเป็น USDT นะครับ ก็ตัวนี้ได้ APY อยู่ที่ 27%เลยนะครับ ที่ Bancor หรืออย่าง DEX ที่เรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ก็คือ Uniswap เนี่ย ก็จะเป็นคู่ UST กับ USDC นะครับ อันนี้ก็จะได้ APY อยู่ที่ 22%ก็โอเคเลยนะครับ โอเคเลย ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นอย่างSolana แล้วกันอ่ะ Solana ตัวเยอะสุดเนี่ยก็จะเป็นตัว Saber นะครับก็คือเป็นเหรียญ Frax กับ UST นะครับ Frax ก็เป็น stablecoin อีกตัวหนึ่งครับ ผมยังไม่เคยใช้นะ เขาบอกว่าเป็น algorithmic stablecoin แบบเดียวกับ UST นะครับ เดี๋ยวจะไปลองดูอยู่นะครับ ตัวนี้ให้ APY อยู่ที่ 18%นะครับ สมมุติเราอยากจะกดเข้าไปดูเพิ่มเติม ก็คลิกมาดูตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ กดตรงนี้ มันก็จะกระโดดมาที่แพลตฟอร์มให้เราเลย เราก็มา provide stablecoin ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้า เป็น Binance Smart Chain ล่ะ หรือจะเป็นคู่นี้นะครับของ Alpaca นะครับ ก็จะให้ APY อยู่ที่ 17%นะครับอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น bridge นะครับ เป็น bridge เราก็สามารถที่จะมา stake ในพวกแพลตฟอร์มพวกนี้ได้นะครับ อันนี้ก็คือมันจะบอกโปรโตคอลกับ chain เนาะ อันนี้เราต้องดูให้ออกนะครับ โปรโตคอลนี้คือ cBridge อย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้นะครับ ลองไปกดเล่นดูได้นะครับหรือ Fantom อ่ะ Fantom นี้โอ้โห โหดมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปลองดูอยู่นะฮะ ก็เนี่ยครับ Frax นะครับ ที่เป็นที่เราคุยกันเมื่อกี้เป็น stable coin ใช่ไหมครับ APY อยู่ที่ 58% อันนี้ลองไปกดเล่นกันดูได้นะครับ โอ้ Fantom นี่อัดฉีดเยอะจริงๆนะครับ APY นี่ 20 ขึ้นหมดเลยนะครับ โอ้โห แจ๋วแจ๋วยังไม่พอนะครับนอกจากจะเป็น stable coin ตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็ยังเลือกแบบสมมติ single stake เนี่ยครับ ฉันไม่อยาก provide เหรียญเป็นคู่ๆเอาตัวเดียวได้ไหมนะครับ มันก็สกรีนให้ได้นะ สะดวกดีนะครับเราก็เลือกเป็น chain ไปเลยนะครับ root Binance Smart Chain นะครับแพลตฟอร์มไหนได้เท่าไหร่บ้างนะครับ เนี่ยนี่200กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่อย่าลืมนะว่าพวกนี้มันก็มีความเสี่ยงของตัวเหรียญด้วยนะครับพวกนี้ส่วนใหญ่ถ้าเป็น single stake เนี่ย ก็จะเป็น governance token นะครับของแพลตฟอร์มของเขาเลยก็ลองมากดไล่ดูได้นะครับตรงนี้เราดูอะไรได้อีก no impermanent loss นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนเป็น single stake เลยนะ ก็น่าจะเป็น single นะครับ มันถึงจะไม่มี impermanent loss เนาะอ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ผมชอบมากนะครับ โดยเฉพาะ stable coin เนี่ยมันช่วยให้เราไม่ต้องไปไล่กดดูนะครับ เออกดทีเดียวปุ๊บมาเลยนะครับ เห็นมันมีฟังก์ชันอย่างอื่นด้วยนะครับ มี watch list alert นะครับ ซึ่งพวกนี้น่าจะต้อง sign up ไปก่อนนะครับ ก็เป็นเหมือน add favorite เอาไว้นะครับ watch list ตรงนี้ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ลองมาดูปุ๊บ เนี่ยเราก็จะเห็นตัวที่เรา watch list เอาไว้นะครับ มี alert ด้วยนะครับ ตัว alert เนี่ยผมว่ามันน่าจะแจ้งมันเพิ่มขึ้น มันถึงจุดที่เรากำหนดหรือว่ามันลดลงนะครับ เราจะได้เปลี่ยนได้ เอออันนี้ก็ดีมากเลยนะครับ ฟรีด้วยนะ ไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะเก็บตังค์ไหมนะครับอ่ะตัวที่ตั้ง alert เนี่ยผมยังไม่เคยลองนะครับ มันเหมือนจะให้กำหนดนะครับตรงเนี้ยนะครับว่า APY มากกว่าเท่าไหร่นะครับ มันก็จะอีเมลมาแจ้งเตือนเรานะครับอ่ะแล้วก็อีกนิดนึงนะครับ สุดท้ายก็คือปกติแพลตฟอร์มมันจะบอกด้วยนะครับว่าเหรียญตัวเนี้ยนะครับระดับความเสี่ยงเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น low risk นะครับ อาจจะเสี่ยงต่ำหน่อยนะครับหรืออย่าง Ethereum Lido นะครับ อันนี้ก็จะ ถือว่าแบบความเสี่ยงต่ำมากนะครับอะไรประมาณนี้Frax นะครับอันนี้ก็จะแบบเสี่ยงกลางๆ อะไรประมาณนี้นะครับ คือมันก็ไม่ได้การันตีอะไรนะครับ ตรงนี้มันอาจจะมีเกณฑ์อะไรของเขานะครับ ที่เขากำหนดขึ้นมา แต่ว่าก็ยังไงเราก็ต้องไปดูต่อเพิ่มเติมอยู่ดีนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ Coindix นะครับ ผมชอบมากนะครับ มันเข้ามาช่วยในการฟิลเตอร์หาตัวแพลตฟอร์ม หาตัวยิวนะครับ ได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากนะครับ ก็ไปลองกันดูแล้วกันนะครับ ในตลาดแบบนี้ stable coin ไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอจังหวะดีๆ เราจะได้เก็บเหรียญพื้นฐานดีๆกันต่อไปนะครับผม ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ